สวนนี้ท่านก็เข้ามาช่างชอบและชื่นใจอาหารที่ว่าไว้กล้วยไข่ที่ชอบก็ถือมาขอองค์พระสงสารผู้มีบารมีญาณพระโพธิสัตว์งามเลิศล้ำบารมีชัยยะชัยยะมงคลศรีบัดนี้เรามีเทวามหาแห่งท่านมาให้มีแรงเราชอบของที่เขาแข่งขันกันยกพานดอกไม้ส่องเรามองก็ชื่นใจวันนี้จะตุประทิศคเนสีอันมงคลขอให้ทุกท่านที่มายนจงร่ำรวยและชื่นใจ นมัสการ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  พระบิดานมัสการพระมารดาทั้งองค์อาและองค์นาผู้เนียงนองวันนี้นมัสการท่านก่อนขอไหว้ขอพรให้เพื่อนพ้องที่มากันทุกคนชอบแล้วของไหว้ชื่นใจชอบแล้วไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังชอบแล้วเป็นบัลลังก์ชอบแล้วชื่นใจเสียงดังกังวานให้รวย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 กันทุกคนนะ รวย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 กันทุกคนนะ รวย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 กันทุกคนนะ โอมคเนสีมงคลองค์พระภูวดลท่านว่าให้นำมันอันหอมชามาไหว้นาวันรังให้จุดธูปที่มีกลิ่น หอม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  สักครึ่งวันรับรองยังฝันไม่ต้องฝันก็รวยได้ ให้เอาขนมที่มีข้างใน เป็นถั่วคล้ายๆข้าวกวนแรง มาไหว้ที่นี่รับรองชาตินี้เป็นเศรษฐีไม่ยากจนนมานา